การจัดการภาษีรายเดือนนะคะ ก็มีทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ มาดูกันที่อันแรกนะคะ ก็คือการจัดการภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ การจัดการภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี้ยค่ะ เราต้องแบ่งออกเป็น 2 ขานะคะ ขาแรกก็คือขาที่เราเกิดรายได้ แต่เราได้รับเงินสดไม่เต็ม ขานี้เนี่ยจะเป็นขาที่เราถูกหักหน้าที่จ่ายค่ะ กับขาที่ 2 ก็คือว่าเป็นขาที่เราต้องจ่ายเงินเขา แต่เราจ่ายเงินเขาไม่เต็ม เพราะว่าเราส่งให้กับกรมสรรพากรนะคะ ขานี้เราจะเรียกว่าขาที่เราไปหักคนอื่นไว้นะคะ ก็คือขาหักหน้าที่จ่ายนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ โปรแกรม FlowAccount ของเราก็มีการอำนวยความสะดวกให้ทั้ง2ขาเลยนะคะ อันแรกก็คือว่าขาที่เราไปหักหน้าที่จ่ายคนอื่นเขาไว้ค่ะ เมื่อเกิดค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าไปซื้อบริการใด ๆ ก็ตามนะคะ ที่เข้าข่ายว่าจะต้องหัก ในส่วนนี้เองค่ะ เมื่อบันทึกรายการชำระเงินในระบบ FlowAccount ค่ะ อย่าลืมว่าเราจะต้องมีการติ๊กหักหน้าที่จ่าย และเลือกเปอร์เซ็นต์การหักหน้าที่จ่ายที่ถูกต้องด้วยนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ค่ะ จะเป็นการใช้บริการนะคะสำนักงานบัญชีสำนักงานสอบบัญชีที่เข้าข่ายเป็นการให้บริการ และต้องถูกหักหน้าที่จ่ายนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ เวลากิจการติ๊กเนี่ยค่ะ ก็จะต้องติ๊กว่าหักหน้าที่จ่าย มีการหัก 3% นะคะ แล้วหักเป็นภงด 53 เนื่องจากว่าผู้ที่ให้บริการนะคะเป็นนิติบุคคลแล้วนะคะ เมื่อกดอย่างนี้ครบถ้วนแล้วอะค่ะ ก็จะติ๊กที่บันทึกได้เลยนะคะ ระบบเนี่ยก็จะเอาไปบันทึกบัญชีหลังบ้านให้อย่างถูกต้องเลยนะคะ โดยที่ขาที่เราไปหักหน้าที่จ่ายคนอื่นเขาไว้นะคะ ตัวหักหน้าที่จ่ายอันนี้ค่ะ จะถูกบันทึกในขาหนี้สินในระบบ FlowAccount นะคะ ซึ่งคู่บัญชีก็จะเป็นเช่นนี้เลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเรามีการบันทึกเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายไว้เป็นเจ้าหนี้อื่นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาขาที่เราจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะต้องเดบิตเอาเจ้าหนี้อื่นๆเนี้ยออกไปนะคะ พร้อมกับเครดิตนะคะ เครดิตในที่นี้จะมีทั้งหมด 2 อันค่ะ เรามีการจ่ายชำระโดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคะ เป็นเครดิตตัวที่1นะคะ ตัวที่ 2 ก็คือการหักหน้าที่จ่ายนะคะ หักหน้าที่จ่ายภงด 53 ระบบก็จะทำการฉีกแบ่งนะคะว่าจ่ายเงินเท่านี้นะ ไปหักหน้าที่จ่ายในขาหนี้สินเป็นจำนวนเท่านี้นะ ให้กับเราอย่างง่ายดายเลยค่ะ